และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือดณบัดนี้ ขอเชิญครับ บทที่ เก้าสิบสี่ อุปัทวเหตุทางใจ คราวนี้เจ้าของห้องผู้โสภิตหันมาเผชิญเข้าตรงหน้าด้วยนิตาดำเป็นมันขลับ ฝ่ามือนิ่มเย็นเฉียบของหล่อนทั้งสองเกาะกลมมือกระด้างของเขาไว้บีบหนักหน่วงเต็มไปด้วยความหมาย ลิที หล่อนเรียกนามเดิมของเขาอย่างสนิทสนมเป็นครั้งแรกมีอาการวิงวอนเร้นลับ จริงอยู่นะคุณเป็นคนแปลกหน้าสำหรับดิฉันเรามีเวลารู้จักกันไม่เกินสองชั่วโมงที่แล้วมานี้เองแต่เหตุการณ์มันทำให้ดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเหมือนเป็นมิตรสนิทที่ดิฉันไว้วางใจมานานนับสิบสิบปีมองที่ดวงตาดิฉันและคุณจะรู้ว่าดิฉันนับถือคุณยังไงเพราะฉะนั้นโปรดอย่ากล่าวอะไรไปในทำนองให้ดิฉันต้องเสียใจอีกมันดูราวกับว่าคุณไม่ได้ใยดีต่อดิฉันเลยที่ช่วยเหลือดิฉันต่างๆก็คล้ายกับจะเป็นหน้าที่การงานอันบีบบังคับอยู่อย่างนั้นแหละไม่ได้ช่วยเหลือเพราะเมตตาดิฉันจากใจจริง ไม่คิดว่าผมพยายามติดต่อเพื่อจะช่วยเหลือคุณเพราะคุณเป็นหญิงสาวที่สวยบ้างเหรอ ดิฉันไม่โง่จนถึงกับคิดว่าคุณบัดซบถึงเพียงนั้นหรอกและบัดนี้ก็ดูมันจะรู้สึกตัวบ้างแล้วว่าความปรารถนาดีของคุณที่มีต่อดิฉันหาใช่เป็นการเกื้อหนุนช่วยเหลือแบบอาสาสมัครไม่ที่แท้มันเป็นวิถีทางของดิฉันอยู่ในแนวงานที่คุณจะต้องทำอยู่แล้วคุณต้องการทำลายล้างทูตนรกศัตรูของคุณและมองเห็นว่าดิฉันเป็นหนทางด้านหนึ่งของคุณที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ ผุษดีกล่าวแผ่วเบาอย่างน้อยใจ ก็อาจจะจริงของคุณแต่ขอให้คุณรู้ไว้ด้วยว่าคุณเป็นคนสวยผมเองก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนอะไรส่วนจะเป็นสุภาพบุรุษอะไรดังที่คุณเข้าใจก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละถ้าคุณรู้การเป็นมาอันแท้จริงของผมแล้วก็ดีไม่ดีคุณจะทั้งเกลียดทั้งกลัวผมเสียยิ่งกว่าในตันโอหลิมหรือว่านายสเตฟเฟนเจงซะอีกเพราะฉะนั้นผมจึงพยายามทำเต็มที่เพื่อจะให้คุณเห็นว่าผมเป็นคนที่น่านับถือที่สุดอย่างที่คุณเข้าใจอยู่นี่แหละ ดิฉันอยากจะรู้นักว่าการเป็นมาแท้จริงของคุณที่คุณกล่าวนั้นมันคืออะไร อย่าท้ายผมคายกากอันเลวทรามตามสันดานเดิมของผมให้คุณเห็นเสียเดี๋ยวนี้ก่อนเลย แต่ดิฉันต้องการเห็นแน่เหรอแน่ ปลอกแขนกำยำทั้งสองกลายเป็นบ่วงคล้องเอวกิ่วของหล่อนไว้ในพริบตานั้นรั้งเบียดเข้ามาอย่างรวดเร็วเป็นการจู่โจมอย่างฉับพลันแต่ก็นุ่มนวลอกตระหง่านในเสื้อคลุมหลวมปะทะกับแผ่นอกกว้างเพราะแรงเหนี่ยวนั้นและเกินกว่าที่ผุสดีจะป้องกันริมฝีปากของหล่อนพบกับของเขาเต็มระยะช่วงกลั้นลมหายใจหล่อนสะเทือนตั้งแต่ปลายเล็บไปถึงซอกลึกของหัวใจราวกับกระแสไฟที่วิ่งผ่านชาไปทั้งตัวแทบจะกระดิกไม่ได้ นานเท่าที่ความฉ่ำใจของเขาจะอำนวยให้ได้ฤทธีคลายหล่อนออกหญิงสาวยืนสถานเหมือนต้องลมหนาวตะลึงจังงังอยู่กับที่ ขอโทษเถอะนี่ไม่มีเจตนาเลย ผมเป็นกระรอกตัวที่คุณชี้โพรงให้แท้ๆดิฉันเข้าใจแล้วหล่อนพึมพำด้วยเสียงครางอย่างไม่สั่งเมา ตาลืมโตอยู่เช่นนั้น ดิฉันเห็นแล้วหวังว่าเนี่ยคงไม่ใช่ลักษณะที่คุณประทุษร้ายต่อดิฉัน เขาเริ่มจะงงไปด้วยคำพูดประหลาดของหล่อนบ้าง จะด่าผมก็ได้ถ้าคุณเจ็บใจหรือจะให้มากไปกว่านั้นเป็นต้นว่าตบสักสามสี่ฉาดก็เป็นการเหมาะควรดีเหมือนกัน เจ้าของบ้านสาวหายใจอกสะท้าน ยกมือขึ้นแตะริมฝีปากลูบคลำอยู่นานเหมือนจะระบมไปถึงหัวใจสายตาอันอ่านไม่ออกจับแน่วแน่อยู่กับเขา คุณนึกว่าดิฉันจะทำอย่างนั้นเหรอ ผมอยากจะให้คุณทำอย่างนั้น มันจะได้หายกันเลิกแล้วหมดกรรมกันไปสักที ดิฉันอยากจะตบคุณถ้าหากว่ามันช่วยให้ลืมอะไรที่เกิดขึ้นมาสักครู่นี้ได้อย่างเด็ดขาดแต่เมื่อการทำเช่นนั้นไม่ช่วยอะไรขึ้นมาได้ดิฉันจะทำไปเพื่ออะไร ผุดสดีถอยไปที่ตู้กระจกประดับด้วยตุ๊กตาญี่ปุ่นและเครื่องเล่นกระจุกกระจิก ใกล้ชุดโต๊ะเครื่องแป้งของหล่อนก้มลงเปิดลิ้นชัก ค้นอะไรอยู่อึดใจก็เดินถือขวดยีนกลับมาส่งให้เขา ดิฉันลืมไป หล่อนเอ่ยด้วยเสียงปกติพยายามยิ้มให้กับเขา มียีนเหลือค้างอยู่ในห้องดิฉันอีกครึ่งขวดเพิ่งจะนึกออกเดี๋ยวนี้เองมันคงจะช่วยให้คุณเป็นปกติ หรือมิฉะนั้นก็ช่วยให้เลวลงไปอีกผุสดีคุณทำให้ผมรู้สึกเสียใจในความหยาบคายเมื่อครู่เนี่ย คราวนี้หล่อนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นสั่นศีรษะช้าๆกระซิบ ลืมมันทีเถอะค่ะถ้าหากว่าสิ่งที่คุณทำลงไปนั้นไม่ได้อยู่ในลักษณะที่จะจงใจประทุษร้ายต่อดิฉันดิฉันจะรู้สึกอบอุ่นมากถ้าคุณพยายามเป็นกันเองกับดิฉันมากขึ้น เขาดื่มอย่างตั้งใจจะให้ดีกรีแอลกอฮอล์ดับความรันจวนใจซึ่งโหมบุกขึ้นมาอย่างฉับพลันนั้นผุสดีเป็นหญิงอีกแบบหนึ่งไม่ซ้ำกับผู้หญิงอื่นใดที่เขาพบมาเสน่ห์รักรึงไม่ได้อยู่ที่ผิวพรรณหรือรูปโฉมอันเจิดแจ่มแต่อยู่ที่ความซื่ออันอ่อนหวานและมารยาทละมุนละไมเยี่ยงกุลสตรีซึ่งในชีวิตโลดโผนโจรทะยานอย่างเขาพบได้ยากหล่อนทำให้เขาอลหม่านภายในได้พอดูทั้งๆ ทที่หล่อนเองก็คงหารู้ตัวไม่ ทันใดนั้นอำนาจความปั่นป่วนที่เริ่มจะทวีขึ้นได้สลายไปในฉับพลันเมื่อเสียงกังวานแหลมชนิดหนึ่งดังขึ้นในห้อง อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเสียงหนึ่งดังขึ้นในห้อง ก็คงจะต้องติดตามในบทต่อไป ด้วยความขอบพระคุณท่านผู้ประพันธ์ พนมเทียน และสำหรับท่านผู้ติดตามก็ขอให้โชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในบทที่ เก้าสิบห้า โชคดี สวัสดีครับ